สวัสดีครับท่านผู้ฟังที่เคารพครับ สารสวนชวนคิดสะกิดใจวันนี้ นำข้อคิดสะกิดใจมาเรียนฝากท่านที่เคารพว่าในเรื่องของ อโหสิกรรม <laughs> ท่านที่เป็นชาวพุทธ คงเคยชินกับคำว่าอโหสิกรรม วันนี้ จะนำมาเป็นสารฝากท่านที่เคารพ เพื่อเป็นพุทธบูชาธรรมบูชาแล้วก็ ถวายเป็นอาจริยบูชา นะครับคำว่าอโหสิกรรมนี่มันเป็นการสร้างคำแบบบาลี อโหสิกรรมนี่เป็นการสร้างคำแบบบาลี เกิดจากคำสองคำคือคำว่าอโหสิ กับคำว่ากรรม นะ คำนี้ มีความหมายว่ากรรมที่ ให้ผลเสร็จแล้วหรือกรรมที่ ยุติการให้ผล <laughs> กรรมที่ไม่ต้องให้ผล กรรมใดๆที่ทำมายุติ ไม่มีการให้ผลอีกต่อไป นี้คือคำว่าอโหสิกรรมนะครับนี่ไปดูต่อไปอีกว่า อโหสิกรรมนี่ ทำอย่างไรมันจึงจะถือว่ากรรมที่ทำมานั้น มันยุติบทบาทไม่ต้องให้ผลอีกต่อไป <laughs> มาดู ประเภทของกรรมก่อน กรรมมี การกระทำให้เกิดอยู่3เส้นทางด้วยกัน 1 กรรมเกิดทางกาย กายที่เราทำจะเป็นมือก็ตามจะเป็นเท้าก็ช่าง ทำด้วย กาย 2 กรรมเกิดทางวาจา คือการพูด <laughs> คุณจะพูดอะไรอย่างไรที่มัน เป็นผลกระทบ ในทางลบคือไม่ดีเป็นบาป คำพูดที่เป็นบาปนั่นแหละเป็นกรรมเกิดทางวาจา <laughs> อันที่สามเกิดทางใจ อันนี้สิสำคัญเป็นเรื่องยาก ยากที่จะควบคุมสำหรับสามัญชนปุถุชนคนทั่วไปมักจะกระทำกรรมที่เป็นบาปทางจิตนี่มากเป็นอันดับ ต้นๆทีเดียว เพ <laughs> ราะว่าใจนี่สำคัญ ในทางพุทธศาสนาถือว่าใจนี่เป็นหัวหน้าใจเป็นประมุขใจเป็นประธาน กรรมทุกอย่างจะสำเร็จได้ด้วย ทางใจ <laughs> เพราะนั้น กรรมจึงเกิดสามทางด้วยกันคือกายวาจาแล้วก็จิตใจไม่เกิดทางกายก็เกิดทางวาจาไม่เกิดทางวาจาก็เลยเกิดทางใจ หรือแม้แต่บางทีบางครั้งบางคราวไม่ได้ตั้งใจ ก็เป็นกรรมได้เหมือนกันนะคือกรรมที่กระทำโดย ไม่ได้ตั้งใจคือเผลอเลอไป <laughs> เห็นไหมเห็นไหมแม้ไม่ตั้งใจ ก็ถือว่าเป็นกรรม นะ นี่ กรรมเกิดสามทางอย่างนี้แล้วเรียนอีกกันว่า กรรมสามทางที่เกิดนี่ มันจะเป็นกรรมดีก็ได้นะ <laughs> กรรมชั่วก็ได้นะ แต่ว่า ถ้าจะพูดถึงองค์ประกอบของอโหสิกรรมมันหมายถึงกรรมชั่ว หมายถึงกรรมชั่ว กรรมชั่วเท่านั้นแหละจึงจะมีการขอ อโหสิกรรมถ้ากรรมดีแล้วคนทั่วไป เขาไม่ไปขออโหสิกรรมหรอกเพราะกรรมดีมันไม่มีผลในทาง ลบมันไม่ตกนรกหมกไหม มันไปขึ้นสวรรค์ชั้นฟ้าด้วย <laughs> เพราะนั้นอโหสิกรรมมันจึงหมายถึงกรรมที่กระทำผิดทำบาปทางกายทางวาจาแล้วก็ทางจิตใจ <laughs> ทีนี้ ต่อไป เป็นคำถามที่ถามว่าทำยังไงกรรมที่ทำไปนั้นผิดพลาดไปนั้นมันจึงจะยุติการให้ผลคือ อาจจะให้ผลมาแล้วแต่ว่าขอยุติ <laughs> ไม่ต้องมีผลต่อไปอีก นี่ประการที่หนึ่งประการที่สองคือว่า ไม่ ยังไม่ให้ผลแล้วก็ไม่ให้ผลเลย <laughs> ยังไม่ให้ผลแล้วก็ไม่ให้ผลเลย ทำยังไงมันจึงจะหมดไปทำยังไงบาปกรรมจึงจะหมดไปนี้เป็นเรื่องที่สำคัญอย่างยิ่งที่จะเรียนฝากท่านมาช่วยคิดช่วยพินิจ <laughs> มาดูว่าการขออโหสิกรรมนั้นจะต้องทำยังไงมันจึงจะเป็นผลสำเร็จโดยบริบูรณ์ <laughs> ตอนนี้มาดูก่อนว่าการขออโหสิกรรมนั้น จะได้ผลสำเร็จ ต้องประกอบด้วยหนึ่ง ใจต้องมาก่อน <laughs> เพราะว่าเอาใจมาก่อนละใจเรามีจิตคิดที่จะขออโหสิกรรม เราทำกรรมต่อใครก็ไม่รู้ การ ที่ใครก็ตามไป ตบตีไป ทำร้ายร่างกาย ผู้อื่น จะเป็นบิดามารดาครูบาอาจารย์ปู่ย่าตายายหรือจะเป็น น้องเป็นพี่ก็ตามถ้าเราไป ทำผิดทางกายถือว่าเราทำบาปทางกายแล้วเรียกว่ากายกรรมนี้เป็นกรรมประการที่หนึ่งที่เราทำมาแล้วประการที่สองคือกรรมที่กระทำล่วงเกินผู้อื่น ทางวาจาเราไปต่อว่าต่อขานไปกล่าวคำครุสวาทไปกล่าวคำที่หยาบคายไปกล่าวคำที่มันดูหมิ่นดูแคลนน้ำใจผู้อื่น เป็นการกระทำบาปกรรมทางวาจาเรียกกันว่า วจีกรรม เป็นวจีกรรม เป็นกรรมที่ทำทางคำพูด คนในโลกปัจจุบันเนี่ย ยิ่งในโลกโซเชียลนี่ ทำกรรมประเภท วจีกรรมเนี่ยมากที่สุด มันง่ายต่อการที่จะสร้างบาปกรรมทางวาจาเนี่ยมาก ท่านสังเกตดูทางโลกโซเชียลสิ ใครทำอะไรไม่ถูกใจรัฐบาลทำอะไรไม่ถูกใจไม่ชอบก็ ด่าว่าสาดเสียเทเสียทำให้ เป็นการดูหมิ่นดูแคลน เจ้าหน้าที่ของรัฐก็ตามหรือเจ้าหน้าที่ของใครก็ตามทำงานให้ไม่ถูกใจก็ไป ตำหนิติติงไปพูดเสียดแทงน้ำใจทำให้เขาเสียหายทำให้เขาเจ็บอกเจ็บใจนี่เป็นบาปกรรมทางวาจาแล้วยังไปโพสต์ลงในโลกโซเชียล เป็นการด่าเขาด้วย จะเห็นว่าคดีความเกิดจากการหมิ่นประมาทในโลกโซเชียลนี่มีมากที่สุดเกิดแทบจะทุกวันเลยคำพูดของ คนในยุคนี้ พูดปุ๊บดูด่าตำหนิติติงเขาแล้วมันกระชอนไปทั่วจักรวาลเลย มันจึงเกิดคดีความด้วยการดูหมิ่นดูแคลนหรือประมาทคนอื่นเนี่ยคดีอันนี้มันจึงมากที่สุด นี่แหละคือเรื่องของ วจีกรรมที่สำคัญจะเน้นย้ำก็คือมโนกรรม แต่อย่าลืมว่ามโนกรรมมันมาก่อนเพื่อนนะ มันคิดก่อนนะมันคิดก่อนนะมันคิด สิ่งที่มันเป็น อกุศลน่ะ สิ่งที่เป็นบาป เป็นกรรมน่ะ จิตใจเนี่ยมันคิดก่อน คิดเสร็จแล้วมันจึงกระทำออกไปทางกายคิดเสร็จแล้วมันจึงพูดออกไปทางวาจา เพราะนั้นกรรมมันจะบริบูรณ์โดยปกติแล้วมันจะเกิดทางมโนกรรมก่อนนะครับ นี่แหละ ทางศาสนาจึงบอกว่า ใจหรือมโนนี่ สำคัญที่สุด เป็นจุดเริ่มต้นของการทำบาปทุกชนิด หรือจะทำบุญทุกรูปแบบก็ตามแหละมันก็เกิดใจนี่แหละเป็นอันดับแรก นะครับเพราะนั้น มันต้องครบ คนที่จะไปขออโหสิกรรมเนี่ยคุณต้องทำให้ครบ ใจคุณต้องบริสุทธิ์จริงๆจริงๆมันจึงจะเกิดผลสำเร็จ นะครับ จุดสำคัญอีกก็คือว่าคนที่ให้อโหสิกรรม <laughs> อันนี้สิฟังให้ดีๆเมื่อคนที่ทำผิดจะเป็น ญาติสนิทมิตรสหายจะเป็นบุตรธิดาจะเป็นหลานเหลนจะเป็นลูกศิษย์ลูกหาจะไปทำกับครูบาอาจารย์ อโหสิกรรม ท่านจะได้ผลสำเร็จหรือไม่ มันอยู่ที่คน ที่เป็นเจ้ากรรมนายเวร <laughs> พูดถึงเจ้ากรรมนายเวรซะหน่อยเจ้ากรรมนายเวรที่พูดถึง ไม่ได้หมายถึงคนที่ตายไปแล้วเป็นผีล่องลอยอยู่ เจ้ากรรมนายเวรอันนี้ ไม่ได้หมายถึงอย่างนั้น ฟังให้ดี เจ้ากรรมนายเวรที่พูดถึงนี่ หมายถึงคนเป็นๆ คนเป็นๆ ที่ยังมีลมหายใจอยู่ จะเป็นใครก็แล้วแต่ เป็นเด็กก็ตาม เป็นผู้ใหญ่ก็ช่าง จะเป็นญาติมิตร หรือจะเป็นใครก็ตาม จะเป็นครูบาอาจารย์ก็ตาม จะต้องเป็นเจ้ากรรมนายเวรที่ยังมีลมหายใจอยู่ <laughs> ถ้าเป็นครูบาอาจารย์ ถ้าเป็นปู่ย่าตายาย จะต้องเป็นท่านที่ยังมีลมหายใจอยู่ เห็นมามากต่อมาก เวลาผู้หลักผู้ใหญ่ พ่อแม่ปู่ย่าตายาย สิ้นชีวิตไปแล้ว บุตรหลานเอาดอกไม้ขันห้าขันแปดอะไรต่างๆ มากราบขอขมาที่หน้าศพ ถามว่าอันนั้น ถือว่าเป็นสิ่งที่ถูกต้องทางตามหลักพุทธศาสนาหรือไม่ คำตอบคือว่าเป็นสิ่งที่ไม่ใช่จุดมุ่งหมายของอโหสิกรรมในทางพุทธศาสนา ฟังดีนะ การไปกราบขอขมาตอนที่เจ้ากรรมนายเวรท่านตายแล้วนะ <laughs> ในทางพุทธศาสนาท่านไม่สรรเสริญแบบนั้น ท่านสรรเสริญตอนที่ไปทำอโหสิกรรมกับเจ้ากรรมนายเวรผู้ที่ยังมีลมหายใจอยู่ <laughs> ถ้าลูกศิษย์จะไปขอขมาครูบาอาจารย์ ครูบาอาจารย์จะต้องมีลมหายใจ มีสติสมบูรณ์ ถ้าบุตรหลานเหลนจะไปขอมาต่อพ่อแม่ปู่ย่าตายาย จะต้องเป็นขณะที่พ่อแม่ปู่ย่าตายายยังมีลมหายใจอยู่ คือยังมีสติบริบูรณ์อยู่ ฟังให้ดีๆ เจ้ากรรมนายเวรจะต้องเป็นคนที่มีสติบริบูรณ์อยู่ แล้วเจ้ากรรมนายเวรจะต้องอโหสิกรรมด้วยจิตอันบริสุทธิ์ด้วย ไม่ใช่ว่ากล่าวว่า เออ ฉันยกโทษให้ แต่ว่าจิตใจยังโกรธ ยังอาฆาตพยาบาทกับคนที่มาต่อยตีเราอยู่ อย่างนั้นไม่ใช่นะ อย่างนั้นไม่ได้นะ อย่างนั้นไม่ได้นะ คนที่เป็นเจ้ากรรมนายเวรจะต้องจิตใจต้องบริสุทธิ์ด้วย คนมาขออโหสิกรรมจิตก็บริสุทธิ์ คนให้อโหสิกรรมจิตก็บริสุทธิ์ คือต่างฝ่ายต่างก็บริสุทธิ์ บอกว่า เออ เวรกรรมที่ลูกหลานเหลนทำมา เวรกรรมที่ลูกศิษย์ลูกหากระทำผิดพลาดต่อครูบาอาจารย์มา หลานเหลนทำผิดพลาดต่อพ่อแม่ปู่ย่าตายายมา พ่อแม่ไม่ถือโทษอะไร ครูบาอาจารย์ไม่ถือโทษลูกศิษย์อะไรนะ ต่อนนี้ไปขอให้ตั้งหน้าตั้งตาทำคุณงามความดี ประกอบความดีทั้งกายวาจาใจ ทำหน้าที่ตนเองให้บริสุทธิ์บริบูรณ์ต่อไป เป็นคนดีของชาติบ้านเมือง เป็นพลเมืองของที่ดีของประเทศชาติ เป็นศาสนิกที่ดีของศาสนา เป็น พระสุนิกรที่ดีขององค์พระบาทสมเด็จเจ้าอยู่หัว ให้พรไปให้เขาเจริญรุ่งเรืองในหน้าที่การงานจิตใจบริสุทธิ์ผุดผ่องให้พรด้วยจิตอันบริสุทธิ์แบบนี้ เมื่อผู้ที่เป็นเจ้ากรรมนายเวรให้พรด้วยจิตอันบริสุทธิ์อย่างนี้แล้ว คนที่มาขออโหสิกรรมก็ทำด้วยจิตอันบริสุทธิ์ ถือว่าเวรกรรมนั้นยุติ สิ้นสุดนี้คือการทำอโหสิกรรมจะบริสุทธิ์บริบูรณ์จะต้องเป็นเช่นนี้ท่านที่เคารพ <laughs> นี่ มีบางท่านอาจจะ คัดค้านขึ้นมาบอกว่า กรรมทำแล้วมันจะ ยังไม่หมด มันจะต้องตามไปให้ผลต่อเมื่อตายแล้ว อันนี้เป็นเรื่องของลัทธิอื่น <laughs> ฟังให้ดีๆนะ กรรมที่คนชั่วทำแล้วจะต้องตามไปสนอง แม้ว่าคุณจะขอโหสิ แล้วก็ตาม มันยังไม่หมด มันจะต้องตามไป นำ จิตวิญญาณคุณไปเผาไหม้ในนรกหมกไหม้ ไม่จบไม่สิ้น อย่าลืมว่าอันนี้เป็นแนวคิดของลัทธิอื่น เป็นแนวคิดของลัทธิอื่น หลักคำสอนของพุทธศาสนานั้นจะต้องเป็นสันทิฏฐิโก ฟังให้ดีๆ ต้องเป็นสันทิฏฐิโก เป็นเรื่องของคนเป็นเป็น อโหสิกรรมจะต้องทำ ขณะที่มีลมหายใจเป็นๆมีสติบริบูรณ์ คนขอก็สติบริบูรณ์ คนให้อโหสิกรรมก็สติบริบูรณ์ เป็นเรื่องเป็นๆที่สามารถสัมผัสได้ทางจิต พอคนให้อโหสิกรรมบอกอโหสิกรรมให้ด้วยจิตอันบริสุทธิ์ คนมาขออโหสิกรรมก็ชื่นอกชื่นใจ คนให้ อโหสิกรรมก็ กล่าวไปด้วยวาจาบริสุทธิ์พูดแล้วยิ้มแย้มแจ่มใสจิตใจร่าเริง นี่คือสันทิฏฐิโก เป็นเรื่องของคนเป็นๆมีลมหายใจทั้งผู้ที่ขอโทษและก็คนที่ยกโทษให้ นี่จึงจะเป็นหลักพุทธศาสนา ส่วนที่บอกว่า มันไปฆ่าเขาตายแล้ว แม้มันจะมา ขอขมาญาติพี่น้องพ่อแม่เขาจะมาขอขมาหน้าศพจะไม่จบ มันจะต้อง ตกนรกหมกไหมเมื่อมันตายไปแล้ว อันนั้นเป็นเรื่องของลัทธิอื่น การที่มีจิตวิญญาณไป เสวยบาปกรรมในภพภูมิต่างๆ เป็นเรื่องของลัทธิอื่น เหมือนดังตัวอย่างในครั้งพุทธกาลที่สาติภิกขุ เข้าใจผิด สาติภิกขุเข้าใจผิด คิดว่าจิตวิญญาณนั้น จิตวิญญาณเท่านั้นเกิดขึ้นจิตวิญญาณเท่านั้นล่องลอยไปเสวยบาปกรรมในภพภูมิต่างๆ อันนั้นเป็นแนวคิดของลัทธิอื่น ลัทธิพราหมณ์ ลัทธิศาสนาดั้งเดิมก่อนที่พุทธศาสนาจะเกิดขึ้นสู่โลก แต่พระองค์ไม่ตรัสอย่างนั้นบอกว่า วิญญาณเกิดทางตาหูจมูกลิ้นกายใจ บาปกรรมเกิดทางหูลิ้นกายใจ วิญญาณมันเกิดทางตาทางหูทางจมูกทางลิ้นทางกายทางใจ มีเหตุปัจจัยให้เกิดมันก็เกิดมีเหตุปัจจัยให้ดับมันก็ดับ นี่คือวิญญาณในทางพุทธศาสนา ซึ่งไม่เกี่ยวกับการที่คนตายแล้วต้องไปเกิดในภพภูมิต่างๆ จะต้องแยกให้ออกให้ดีๆพุทธศาสนาจริงๆนั้นเน้นเรื่องของชีวิตเป็นๆของคน ไม่ใช่เรื่องของคนตาย นี่คือเน้นย้ำให้เข้าใจอย่างชัดเจนอย่างนี้ได้ครับ ท่านที่เคารพครับ เรื่องของผลกรรมนี่มีอีกชนิดหนึ่งที่อยากจะพูดถึงก็คือเรื่องของ กรรมของพระอรหันต์ มีบางท่านพูดบอกว่ากรรมที่ทำนั้น จะต้องตามสนอง ไม่ สิ้นสุด แม้ว่าคนนั้นจะบรรลุเป็นพระอรหันต์แล้ว ถ้าทำบาปกรรมแล้วก็ยังต้องรับผลของกรรม อันนี้อยากจะเรียนว่าท่านที่พูดเช่นนั้น อาจจะเป็นการกล่าวตู่พระอรหันต์ก็เป็นได้ ท่านที่บอกว่าพระอรหันต์ยกตัวอย่างอย่างเช่นพระองคุลิมาน บางท่านบอกว่าพระองคุลิมานนั้นทำบาปกรรมฆ่าผู้คนมามากมาย แม้บวชเป็นพระอรหันต์แล้ว ท่านยังต้องรับผลกรรม คนที่พูดอย่างนี้อยากจะเรียนว่าท่านที่พูดนั้นกำลังกล่าวตู่พระอรหันต์ ท่านกำลังกล่าวตู่พระอรหันต์กรรมนั้น มันเกิดจากมโนกรรมเป็นอันดับแรก กรรมนี้มันเกิดจากใจ ขอพูดอย่างนี้ ท่านที่เคารพครับ กรรมนี้เกิดจากใจเป็นจุดเริ่มต้น เป็นปฐมเหตุ กรรมเมื่อเกิดจากใจ มันก็ต้องจบที่ใจ ฟังอย่างนี้ให้ดีๆ กรรมในทางพุทธศาสนานี้มันเกิดจากใจเป็นจุดเริ่มต้น ใจไม่บริสุทธิ์ ใจเป็นบาปเป็นกรรมใจเป็นอกุศล จะเป็นกายกรรมวจีกรรมมันก็ต้องเริ่มต้นจากใจ ใจต้องมีเจตนาที่จะทำบาปทำกรรมต้องเป็นจิตที่คิดชั่ว มันจึงกระทำกรรมชั่ว ทั้งกายแล้วก็ทั้งวาจา เพราะฉะนั้น ฟังให้ดีๆใจเป็นจุดเริ่มต้นของบาปกรรม เพราะฉะนั้นสิ่งที่จะรับผลบาปกรรมก็คือใจ ใจนี่แหละ มันรับผลของกรรม ใจนี่แหละคือตัวกระทำกรรม แล้วใจนี่แหละเป็นตัวรับผลของกรรม พระอรหันต์ท่านมีจิต โกรธเกลียดหรือไม่คำตอบคือไม่ พระอรหันต์ไม่มีจิตที่จะไปยินดียินร้าย ไม่ว่าจะเป็นรูปเสียงกลิ่นรส สัมผัสแล้วก็ธรรมอารมณ์ ท่านฟังให้ดีๆนะพระอรหันต์คือคนที่หลุดพ้นจากความโลภความโกรธความหลงพระอรหันต์คือคนที่หลุดพ้นจากความยินดียินร้าย พระอรหันต์คือท่านที่มีจิตใจหลุดพ้นจากความยินดียินร้าย สิ่งที่มากระทบท่าน อย่างกรณีของพระ องคุลิมานน่ะ พระอรหันต์พระองคุลิมานเมื่อท่านเป็นพระอรหันต์แล้วเนี่ย จิตท่านหลุดพ้นจากโลกธรรมแล้วไม่ว่าจะถูกไม่ว่าจะเป็นสุขทุกข์นินทาสรรเสริญ เสื่อมลาภเสื่อมยศ จิตท่านอยู่เหนือพวกนี้แล้วฟังให้ดีๆนะพระอรหันต์อย่างพระองคุลิมานเมื่อท่านเป็นอรหันต์แล้วเนี่ยจิตท่านหลุดพ้นจากความโลภความโกรธความหลง อยู่เหนืออำนาจของความรักความเกลียดความชัง อยู่เหนืออำนาจของ สุขเวทนา สุขเวทนาก็อยู่เหนือทุกขเวทนาก็อยู่เหนือคือเวทนาทั้งหมดจะเป็นสุขก็ดีจะเป็นทุกข์ก็ตามจะเป็นไม่สุขไม่ทุกข์ก็ตามพระอรหันต์จิตท่านเหนือหมดแล้ว หลุดพ้นออกไปหมดแล้วทีนี้ เมื่อท่านบวชเป็นพระอรหันต์แล้วเนี่ย ท่านเดินไปบิณฑบาต แล้วอาจจะมีผู้คนที่โกรธเกลียดท่าน อาจจะด่าท่านอย่างโน้นด่าอย่างนี้หรือเอาก้อนอิฐก้อนดินปามาใส่ รูปร่างหน้าตาท่านจนกระทั่งว่าเกิดมีบาดแผลเลือดไหลอาบมาเงี้ย บางคนบอกว่าท่านยังรับผลของกรรมถามว่า ขณะที่มีผู้คนเอาก้อนอิฐก้อนดินปามาใส่พระองคุลิมานถามว่าจิตใจของท่าน ยินดียินร้ายอยู่หรือเปล่าท่านโกรธเกลียดไหม ถ้าท่านไม่โกรธไม่เกลียด ท่านไม่ยินร้ายไม่ยินดีต่อสิ่งที่คนนินทาหรือสรรเสริญหรือคนที่กล่าวร้ายท่านไม่มีจิตใจไปกระทบกระทั่ง ไม่มีจิตใจที่จะไปรับกับ สิ่งเหล่านั้น จิตใจท่านอยู่เหนือแล้ว นะ คนที่ด่าว่าท่านท่านก็จิตท่านก็สงบเย็น คนที่โยนก้อนอิฐก้อนหินมาใส่จิตก็สงบเย็นจิตท่านไม่ไปรับเมื่อจิตท่านไม่ไปรับแสดงว่าท่านอยู่เหนือกรรมแล้ว ท่านอยู่เหนือกรรมแล้วแล้วท่านจะไปกล่าวตัวว่าพระอรหันต์รับกรรมได้ไงเพราะว่าจิตท่านไม่ได้รับสิ่งเหล่านั้น ท่านไม่มีความยึดมั่นถือมั่นในสิ่งเหล่านั้นจิตท่านอยู่เหนือหมดแล้ว เพราะนั้นคนที่ไปกล่าวตัวพระอรหันต์รับกรรมเนี่ยจึงเป็นการกล่าวตู นี่คือภาวะของพระอรหันต์ ท่านไม่ไปรับ ในเรื่องของ ความทุกข์ที่มันปรากฏ จริงอยู่ อิฐหินดินปูนที่เขาขว้างปามาถามว่าท่านเจ็บไหมเจ็บร่างกายแต่ใจท่านไม่เจ็บ ฟังดีๆนะ คนเอาก้อนอิฐก้อนดินขว้างปาใส่ท่านน่ะท่านถามว่าเจ็บไหมเจ็บแสบไหมแสบ ปวดไหมปวดแต่จิตท่าน สงบเยือกเย็น จิตสงบเยือกเย็นนั้นถือว่าจิตใจท่านอยู่เหนือกรรมทุกชนิดแล้ว เพราะฉะนั้นอย่าไปกล่าวตู่ว่าท่านยังรับผลกรรม จิตท่านไม่ได้รับ จิตท่านอยู่เหนือ อยากจะเรียนฝากคนที่ไปกล่าวตู่ว่าพระอรหันต์ยังรับกรรมที่ทำไว้ในอดีตเป็นการกล่าวตู่ สุดท้ายอยากให้ท่านผู้เคารพมาดูตัวอย่าง ตัวอย่างแรกนี้จะเป็นตัวอย่างของบุคลากรทางการศึกษาของคุณครู คือคุณครู อนุบาลยโสธรนำโดยท่านผู้บริหารท่านผู้อำนวยการ รัตนแสงทองทิพย์ท่านนำบุคลากรครูนี่ มากล่าวคำขอขมาโทษต่อผู้อาวุโส ซึ่งผู้อาวุโสที่พูดนี้จะหมายถึง อดีตผู้บริหารโรงเรียนอนุบาลยโสธร คณะกรรมการสถานศึกษาพื้นฐานโรงเรียน ตลอดทั้งคุณครูในชมรม บัวบาน ซึ่งเป็นครูอาวุโสเป็นครูเก่าแก่ที่นี่ วันนี้คุณครูปัจจุบันทุกท่านท่านก็มา กล่าวคำขอขมาเรียกว่าอโหสิกรรม เพื่อไม่ให้มีบาปมีกรรมไม่ว่าจะทางกายทางวาจาทางใจก็ตาม ท่านทำอย่างนี้ที่นี่ทำทุกปีถือเป็นแบบอย่างที่ดี แบบอย่างที่ดีต่อลูกศิษย์ แบบอย่างที่ดีต่อผู้คนในสังคม ถัดจากนั้นก็เป็นตัวอย่างของนักเรียน โรงเรียนมัธยมของโรงเรียนยโสธรวิทยาคมนะครับ เด็กๆเหล่านี้ม.3 และก็ม.6 เมื่อจะจบหลักสูตรไปแล้วเนี่ย เขาก็มากราบขอขมาคุณครู แน่นอนศิษย์กับคุณครูนี่บางครั้งบางคราว กรรมทางจิตใจเนี่ย บางทีมันก็ผิดพลาด คุณครูสอนไปพูดไปบางทีลูกศิษย์ก็อาจจะไม่พอใจ หรือลูกศิษย์พูดบางอย่างคุณครูก็อาจจะไม่พอใจ มันเป็นกรรมได้ทั้งกายทั้งวาจาและก็ทางจิตใจนะครับ เพราะฉะนั้นเวลาจบไปแล้วเนี่ยก็มาขอขมา ต่อคุณครู ก็เอาเป็นตัวอย่างให้กับท่านที่เคารพได้มาดูตัวอย่าง ที่สองเป็นตัวอย่างขอขมาลาโทษของนักเรียนม.3 และก็ม.6 เมื่อจบปีการศึกษา ที่ผ่านไป เอาคุณผู้ชมมาดูเมื่อดูจบแล้วก็ ต้องขอขอบคุณทุกท่านที่ตามชม ตั้งแต่ต้นจนจบ คิดว่าท่านที่เคารพคงให้ข้อคิดจิตใจว่าเรื่องของอโหสิกรรม มากขึ้นกว่าที่แล้วมา <laughs> ก็ขอบคุณท่านที่เคารพที่ตามชม
กรรมใดๆที่ข้าพเจ้าทั้งหลาย
กรรมใดๆที่ข้าพเจ้าทั้งหลาย
ได้ประมาทพลาดพลั้ง
ได้ประมาทพลาดพลั้ง
กระทำผิดต่อท่านทั้งหลาย
กระทำผิดต่อท่านทั้งหลาย
ด้วยกายก็ดี
ด้วยกายก็ดี
ด้วยวาจาก็ดี
ด้วยวาจาก็ดี
ด้วยใจก็ดี
ด้วยใจก็ดี
ต่อหน้าก็ดี
ต่อหน้าก็ดี
และลับหลังก็ดี
และลับหลังก็ดี
ทั้งตั้งใจ
ทั้งตั้งใจ
และไม่ได้ตั้งใจก็ดี
และไม่ได้ตั้งใจก็ดี
ขอให้ท่านทั้งหลาย
ขอให้ท่านทั้งหลาย
ได้
นี้เป็นต้นไป
ขออย่าได้มีเวรภัย
ผู้อาวุโสที่อยู่ที่นี่ อโหสิกรรม ให้กับคณะครูอาจารย์ ลูกหลานทุกคนนะครับ ไม่ว่าจะเป็นโดยเจตนาไม่เจตนาต่อหน้ารับหลัง หรือ สิ่งใดก็ตามที่ไม่เป็นเรื่องดีงาม ก็อโหสิกรรมให้ทั้งหมด และมาเริ่มวันนี้นะครับ มาเริ่มวันนี้ว่าประเพณีของพวกเรานะครับ ถ้ามีเรื่องของการ ไม่เคารพนับถือกัน ดีงามก็คือเรามีโอกาสได้อโหสิกรรมให้กันและกัน ก็จงได้รับแต่ความสุข ความเจริญที่เป็น มิ่งมงคล ทั้งครอบครัว ทั้งส่วนตัว ให้เจริญเจริญตลอดไปสาธุครับ
สา
ประวัติกรหูตาชัยม.6/8 พร้อมคณะนำกล่าวขอขมา
ครับลำดับต่อไปนะครับ จะเป็นการกล่าวคำขอขมาครูนะครับ ที่ก็มีคำพยาอีสานนะครับ มาฝากน้องๆ เพื่อนๆทุกคนให้ได้คิดกันนะครับ ขอให้อดสาสู่เพี้ยนไปให้ถือปอง คุณอาจารย์ยกใส่เก่าคะนิ่งไว้ยาสิลืม นะครับ ต่อไปขอให้น้องๆ เพื่อนๆทุกคนนะครับ ตั้งใจแล้วก็พนมมือขึ้นครับ ขอให้นักเรียนทุกคนนะครับ กล่าวตามข้าพเจ้านะครับ กายกรรม3วจีกรรม4มโนกรรม3ที่ข้าพเจ้าทั้งหลายได้ประมาทพลาดพลั้ง ทำผิดต่อคณะครูอาจารย์ทุกท่าน ด้วยกายก็ดี ด้วยวาจาก็ดี ด้วยใจก็ดี ทั้งต่อหน้าก็ดี ลับหลังก็ดี ที่ตั้งใจก็ดี ทั้งที่ไม่ได้ตั้งใจก็ดี ขอให้คณะครูอาจารย์ ได้โปรดยกโทษให้อภัย แก่พวกข้าพเจ้าทั้งหลาย เพื่อไม่เป็นบาปติดตัว ด้วยสัจจวาจาที่กล่าวอ้างมานี้ ขอให้พวกข้าพเจ้าจงมีแต่ความสุข ความเจริญก้าวหน้าในการศึกษาเล่าเรียน และดำรงตนอยู่ร่วมกับสังคมอย่างมีความสุข ตลอดกาลและนานเถิด ต่อไปนะครับ ขอให้นักเรียนทุกคนนะครับ กราบนะครับ ลงหนึ่งครั้งครับ ต่อหน้าที่ปรึกษาของเราครับ
นักเรียนแชร์ไว้ก่อน ตั้งใจทำครับ ขอคุณงามความดีหนุนนำส่งให้ลูกๆทุกคนประสบความสำเร็จ สมความตั้งใจปรารถนาทุกประการทุกคน